สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแกงเห็ดนะเจ้า แก๋งเห็ดฟางเนาะ ใส่ อ่า มะน้อยหรือว่า บวบนะเจ้า บวบเหลี่ยมนั่นเองนะเจ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นผักละ แล้วก็ผักกอมก่อนะเจ้า เราจะใส่ไปตัวเนาะ ส่วนนี้จะเป็นพริกแกงนะเจ้านี่นะ พริกเนาะ มีพริก มีหอมขาว หอมแดง แล้วนี่ก็จะใส่หมูลงไปเนาะ เดี๋ยวตำเครื่อง เดี๋ยวเขาจะใส่กะปิไปตัวนะเจ้า เดี๋ยวไปดูวิธีการตำเครื่องกันเลยนะเจ้า มาเจ้าเขาตำเครื่องกันเลยเนาะ วันนี้พริกนะเจ้า ใจตึงเม็ดใหญ่เม็ดน้อยนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ตำเลยเจ้ากำนี้ เนี่ยเจ้า พอเขาตำหมกมันบุ๊บบุ๊บสักหน่อยเนาะ แล้วเขาก็จะใส่กะปิของเขาลงไปเจ้า ตำต่อไปเลย นี่นะเจ้า ใส่น้ำมันลงไปในหม้อเนาะ รอมันเดือดแล้วก็จะใส่เครื่องแกงที่เขาตำตะกี้ลงไปนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า ใส่ กระดูกหมูเนาะ กับจะไคร้ที่เขาตุบไว้นะเจ้าลงไปเลย จะไคร้ก็ช่วยในการดับคาวเนาะ ใส่ลงไป มาต่อไปเขาก็จะปรุงเครื่องกันเลยนะเจ้าเนาะ ชูรสเจ้า รสดีนิดหน่อย น้ำห้านะเจ้า เหยาะลงไปเนาะ ตอนเขาคั่วเครื่องเนี่ยมันจะได้หอมๆเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปให้น้อยเจ้า นี่เจ้า หลังจากนั้นเขาก็จะใส่น้ำนะเจ้าลงไปเลย อันนี้เป็นห้องแบบว่าแกงแกงคั่วไอ้เนาะ คั่วน้ำมันเจ้าน้ำมันนี่นะ อ่า รอหน้ามันเดือดเลยเจ้ากับนี่ มา มาพอกันเลย พอตัวเจ้าเดือดมากขนาดเลยนี่ มากันนี่เดี๋ยวเขาก็จะใส่ เห็ดลงไปนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะใส่มันน้อยลงไปพร้อมกันเลย มาเจ้าปอละคำนี้ พอเอาเตอะเหมาะขนาดเจ้าใส่ผักลงไปเลยเจ้ากำนี้ ผักละของเฮาเนาะ แล้วก็อันนี้ก้อมก่อนะเจ้า หรือว่าอัน เป็นผักอย่างก็ใบแมงลักก็ได้นะเจ้าเนาะ หม้อเคลื่อน มาเจ้าก็นี่เสร็จแล้วเจ้าปิดแก๊สเลยกันนี่นะ เตอะใส่ผักละมันตึงหอมเนาะ อืมฮ้อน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  นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูแกงเห็ดฟางนะเจ้าใส่หมาน้อยหรือว่าบวบเหลี่ยมของเฮานั่นเองนะเจ้าเนาะหอมคือหอมคืนดีขนาดเลยเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า